Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
โอ้โหเป็นคนดีอีกแล้วทุกคนนะเขาชอบระแวงเรานะเฮ้ยออกไปอย่านะอย่านะอย่านะน้ำเงินกับแดงเขาอยู่ด้วยกันตลอดตอนเนี้ยนะภารกิจก่อนดีกว่าหน้าที่ของลูกเรืออย่างเราเราต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆแล้วก็วิ่งแบบหวาดระแวงเพราะว่ากลัว imposter มาค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าตอนนี้เราอยู่คนเดียวปลอดภัยไปก่อนเฮ้ยมีคนอยู่หน้าห้องว่ะเฮ้ยอย่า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 นะอย่านะยิ่งเสียวๆอยู่เฮ้ยพี่
พี่ปายเจอใคร
พี่พี่เจอศพพี่เจอศพแต่พี่ไม่รู้ใครฆ่าว่ะพี่เห็น
เจอที่ไหนพี่
เจออยู่ห้องมุมฝั่งซ้ายมือด้านล่างอ่ะพี่จำชื่อห้องไม่ได้อ่ะใกล้ๆน่าจะน่าจะแถวห้องวงจรปิดมั้งใช่ไหม
ซ้ายมือล่าง
มันไม่มีกล้องเหรอพี่
เออนั่นแหละห้องนั้นแหละที่มันอยู่มุมซ้ายอ่ะ
ป่าอยู่กับใคร
ไม่รู้ว่า อยู่อยู่คนเดียวอะ
พี่ พี่อ่ะพี่วิ่งสวนกับสีฟ้าพี่ว่าสีแดงกับสีน้ำเงินน่าจะเกาะกันตลอดเวลาใช่ไหม
ไม่ไม่ผมเพิ่งรู้จักสีแดงไป
โอ้พี่ดูสีน้ำเงินก่อนทำซะผมกลัวไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> ทำไม
สองคนที่อยู่ด้วยกันตลอดไหม
ผมอยู่คนเดียวอะผมตามใครมั่วเลยผมไม่รู้อะ
ไม่ใช่ใช่ที่แรกผมอยู่กับสีแดงและทีเนี้ยดิวอยู่กับผม
ดิวอยู่กับเราเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ตอนหลังอะ
คนพี่ว่าคนที่น่าสงสัยที่สุดน่าจะเป็นสีฟ้าเชื่อพี่ไหม
สีไฟแล้วโอ้พี่ไม่ใช่เราเลย
ก่อนที่จะขึ้นไปห้องนั้นที่จะวิ่งสวนกับพี่อะเราไปทำอะไรมา
ผมวิ่งมาจากห้องแอดมินตะกี้ผมเห็นดิวในห้องแอดมินได้ไงผมก็เลย
ใช่ใช่ใช่ผมเห็นพี่ก็ทำอะไรไม่รู้อะ
ลงมาข้างล่าง
พี่พี่ไม่รู้ว่าพี่เซนพี่ว่าพี่ใช่ว่ะไม่รู้ว่าจะเชื่อพี่ไม่เชื่อก็แล้วแต่นะตามใจ
ไม่รู้ดิวไม่รู้อยู่ skip ก่อน
อ่าตามใจสกิปก็ได้พี่ว่าเราเขาว่ะว่าเป็นเขาว่ะพี่ไม่รู้ว่ะ <laughs> พี่โหวตแหละอืมไปกับใครดีวะดิวพี่ไปกับดิวดีกว่าแล้วจะปลอดภัยสุดจะปลอดภัยสุดนะมาดิมาดิมาดิมาเออตามมาตามมาไอ้จะกลัวทำไมเล่าโอ้ยพวกเดียวกันตามมาตามมาเออตามมาตอนนี้ตอนนี้ตามมาเออตามมาตามมาเออตามมาตามมาตามมาเพื่อนกันมาครับภารกิจตอนนี้ภารกิจกับพี่เสร็จแล้วนะถ้ามีศพอีกศพหนึ่งเรารู้เลยว่าเป็นใครตายไหมวะมีบาสกับดิวที่อยู่กับพี่ตลอดเวลานะสีแดงที่แยกไปหาศพหาศพหาศพวิ่งหาเราอะเกาะกลุ่มกันสามคนอะตลอดเวลาถ้าเราเจอศพนะก็นั่นแหละก็ตามนั้นชิบหายแล้วมันร้ายไอ้ตัวนี้มันร้ายมันร้ายมากมานี่ตามมาตามมา มันร้ายมากดิมันร้ายมากอันนี้อันนี้อันนี้นี่ คือเขาไม่กล้าฆ่าแล้วตอนเนี้ยแต่ถ้าเขาฆ่าเมื่อไหร่นั่นแหละก็คือรู้เลยว่าใครเป็น เรายอมเสียสละชีวิตไหม เอาไหมอยู่กับพวกนี้ถ้าเขาฆ่าเราพวกพี่มั่นใจว่าดิวกับบาสจะรู้ว่าถ้าพี่ตายอ่ะแน่นอนแหละสองคนนี้ต้องเป็นสักคนหนึ่ง บาสภารกิจไม่เสร็จเหรอ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลย
เกินบางทีก็เกิน
ใครวะบาสหรือนัดวะ
ผมบริสุทธิ์พี่ผมพูดเลย จริงๆเยอะเกินไป
เอาไงพี่เอาไงเลือกใคร
ฮะ
บางทีก็เกินไป
คือคือตอนแรกอะบาสบอกว่าบาสภารกิจบาสอะยังไม่เสร็จใช่ไหมแล้วบาสได้ทำภารกิจไหม
เมื่อกี้ทำน้ำพี่ขึ้นไป
ทำตอนไหน
ไอไอห้องซ้ายมืออะพี่
ซ้ายมือไหนอะ
ไอที่พี่วิ่งไปกับผมอะที่ไปกันเยอะๆอะ
ห้องไหนห้องไหนที่บาสทำภารกิจอะ
ไอผมผมไม่รู้ชื่อห้องอะแต่ผมทำทำตามไอ้เนี่ยให้ให้มันหายไปเหลืองๆอะ
แล้วแล้วไอ้เรื่องเหลืองมันหายไปหมดยัง
ไม่ไม่ได้ดูแต่ยังยังไม่หมด
ยังอีกเหรอ
ครับ
แล้วไปยิงเล่นทำไมอะ
อะไรนะ
แล้วไปวิ่งเล่นทำไมอะ
วิ่งเล่นอะไรพี่
ฮะไม่ทำภารกิจให้เสร็จให้เสร็จอะ
ก็ก็จะไปทำแล้วไม่มีใครตามผมมา
ปกติไอ้ภารไอ้นั้นมันขึ้นยังไงรู้ไหม มันขึ้นมาได้ไงไอ้ที่เป็น
อันไหน
โอ ทู อะที่มันตืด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 มันขึ้นมาได้ไงรู้ไหม
ไม่รู้อยู่ๆมันก็ขึ้นอ่ะ
เหรอก็นั่นก็โหวตคนที่คิดคิดแล้วกันเนาะคิดว่าใช่เนาะใช่ไหม
โอ้ โอ้ผมไม่ใช่พี่
จบแล้ว
<laughs> ใช่ไหมพี่บาสใช่ไหมพี่บาสไม่โคตรเนียนเลย
เรียบร้อยแพ้แล้ว
เอ้าไอพี่บาสเป็นนะโถ
พี่
โคตรเนียน
บอล